หากใครกำลังมองหาโรงแรมที่เหมาะสำหรับครอบครัวแล้วก็มีเด็กเล็กๆนะคะ ที่นี่คือ Holiday Inn พัทยาค่ะ เขาเพิ่งรีโนเวทใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เราก็เลยใช้โอกาสฉลองวันเกิดน้องอันครบ หก ขวบนะคะ มาพักกันที่นี่ค่ะ Holiday Inn พัทยาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมารีวิวโรงแรมเป็นยังไงก็ขอเชิญชมคลิปรีวิว Holiday Inn พัทยาได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Holiday Inn พัทยาค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีสองตึกนะคะ ซึ่งเราอยู่ที่ตึก Bay Tower นะคะ แล้วก็นี่ก็คือทางเข้าค่ะ คือป้าย Holiday Inn นะคะสำหรับฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นทะเลเลย ติดชายหาด นี่ เดินข้ามถนนนะคะ มีทางม้าลาย มีชายหาดค่ะ
เราก็จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าไปเช็คอินค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้าของตึก Bay Tower นะคะ เข้าไปดู Lobby กันค่ะ Lobby กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์เช็คอินหลายจุดอยู่เหมือนกันค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า จุดเลยทีเดียวนะคะ มีที่นั่งเยอะเลยค่ะที่ Lobby ค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเช็คอินอยู่นะคะ อยู่ที่ Lobby ค่ะ
ถ้าหันหน้าเข้า Lobby ไปทางซ้ายก็จะเป็น Brew and Bar Cafe นะคะ ส่วนทางขวาก็จะเป็นห้องอาหาร The Collective ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่นะคะ ชื่อ Brew and Bar โอ้ น่ากินนะ
สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ
ค่ะ มีขนมด้วย
ด้านขวาของ Lobby นะคะ เขาก็จะมีเหมือนโต๊ะ meeting เล็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็น co-working space นั่นเองค่ะ มีหลายโต๊ะที่เดียวเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะ เราสามารถมากดน้ำได้นะคะ refill water ถ้าเรามีขวดน้ำมา
ขึ้นไปที่ห้องพักกันค่ะ จะต้องใช้คีย์การ์ดในการกดชั้นเข้าที่พักนะคะ พอออกมาจากลิฟต์นะคะ เห็นวิวสวยมากเลยเราได้พักกันอยู่ที่ชั้นยี่สิบสาม
นี่เราออกจากลิฟต์มาแล้วนะคะ เห็นวิวของทะเลด้วย
นะคะ
แล้วก็เห็นสเปซด้วย
เข้าห้องพักแล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องอันรีวิวห้องดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม
Holiday Inn
Holiday Inn นะคะ ตอนนี้เราจะมาแนะนำห้องพักนี่คือประตูหน้า นะจะ
พอเข้ามาแล้วเป็นยังไงคะ
เข้ามาแล้วก็จะเจอโซฟา
เป็นห้องนั่งเล่น
เนี่ยมาทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอเป็นห้องน้ำ ตรงนี้คือฝักบัว
ห้องน้ำตรงนี้เป็นยังไงคะ
ตรงนี้มีฝักบัว
อ๋อ ตรงนี้เขาเป็นฝักบัว มี
นี่
แชมพู
ปู
สบู่
ปู
แล้วก็ครีมนวดนะ
ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วตรงตรงนี้จะมีมินิบาร์บอร์นะ
มีมินิบาร์
มินิ
มีกาแฟ แคปซูล
ศูนย์ แล้ว ตรงนี้ก็จะมีห้องห้องตรงนี้นะคะ มีเตียง
Master bedroom อ่า
ตรงนี้ก็จะมีโซฟา
หนึ่งเตียง หกฟุต แล้วก็
ตรงนี้คือพิเศษมากคือจุดที่เราชอบที่สุด
ค่ะ
อาบน้ำอาบน้ำนะคะ
อ่างอาบน้ำเห็นวิวอะไรคะ
เห็นวิว และเดี๋ยวพาไปวิว
เห็นวิวทะเลตรงโน้นด้วยนี่
เดี๋ยวพาไปดูดูวิวที่เยี่ยมที่สุดเลยมาดูค่ะ
มาตรงนี้แป๊บนึงค่ะ ตรงนี้มาแนะนำก่อนวันนี้มีอะไรคะ มี rain shower
มีในแชมพูมีมีสบู่มีแชมพูแล้วก็มีครีมนวด
อ๋อ
เหมือนกันที่ห้องนะ
มี น้ำให้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิวที่สวยที่สุดนะคะ ไปกัน
ที่ห้องนี้จะมีโต๊ะทำงานด้วย
วิวที่สวยที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เราไปดูกัน
ดูวิวสิ
นี่นะคะ
ไม่ มันยังไม่จบอีกเหรอ
มีมีสไลเดอร์อยู่ข้างล่างคือสวนน้ำเด็ก
ดูโน้นสวนน้ำอยู่ข้างล่างตรงนี้ ไม่หรอ อืม อันหนึ่ง
มีแค่นี้หมดแล้ว
ยังเราต้องไป connect อีกห้องหนึ่งด้วย
เออใช่
เพราะว่าเราเป็น two bedroom
ค่ะใช่ค่ะ เราไปดูชูแป๊บ
ตรงนี้เราเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ
เราไปดู bathroom อีกอัน
โชว์ห้องนั่งเล่นก่อนได้ไหมคะ
เออ
โชว์อีกทีหนึ่งอ่ายังอยู่
ตรงนี้มีไฟ เปิดปิด
ไฟเหรอคะ
เปิดปิด เปิดปิด
เสียบปลั๊กหรือยัง
เสียบแล้ว
อ๋อเสียบแล้วเราไฟมันไม่สว่างแล้วหรอกไฟมาสว่าง
ใช่
แต่อันนี้ก็ connect อีกห้องหนึ่งนะคะ
แล้วไปดู ไอเตียงสุดโอ้ my god
โอ้ อันนี้สองเตียง
โอ้ my god จะแบบ
แล้วก็เราให้เขาช่วยเสริมเตียง
ใช่นะคะ
เราเพิ่มเตียงเสริมหนึ่งเตียง
ใช่นะคะ
ที่นี่ก็วิวจึ้งมาก
อันนี้ใครจะเป็นคนนั่งอ่ะแม่
พี่วุฒิพี่วุฒินอน
พี่นอนนอน
อ่า พี่วุฒินอนนี่ วิวเราออกไปดูวิวข้างนอกกันได้ไหม ต้องมีบล็อกข้างบน ต้องเอาไม้ให้แม่หน่อย โอเค นี่เรากำลังเดินออกมาที่ระเบียงนะคะ
โหสูงมากเสียวอะ
โอ้ สูงมากเลยเพราะว่าเราอยู่ชั้นยี่สิบสาม
มันเสียว
วิวดีมากนะคะของวิวพัทยาเหนือ
มันเสียว มันเสียวอะมันข้างล่างมันเสียวอะ
โอ้โห เรือเต็มเลย
เสียวอะ
ข้างล่างนี้เราเห็นเป็นสวนน้ำด้วยนะคะ
นี่
เป็น สระน้ำของเด็ก
ตรงนี้ มันเสียวดูเสียวไปดีกว่านะคะ
อืม วิวดีมาก ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้สี่ขวดนะคะ มีตู้เย็น ทีวี มีโต๊ะ เก้าอี้ โซฟา อ๋อ เขามีเตารีดให้ด้วย เตารีดด้วยนะคะ มี slipper มีที่ตากผ้า ห้องน้ำของที่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็จะมีครบเลย สวย เขาก็ตกแต่งใหม่ รีโนเวทใหม่ได้ สีสวยนะอยู่ เป็นโทนฟ้า ฟ้าขาว connect เป็น living room ได้ วิวนี้ดีมาก
ที่นี่นะคะให้ Welcome Fruit เป็นผลไม้อบแห้งหนึ่งขวดน่ารักมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ซึ่งเป็นโซน Facility ที่เป็น Kids Club นะคะ ทั้งชั้นเลย ที่นี่ถ้าเป็นวันหยุดจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ เอ้ย ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเรทสำหรับคนนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แขกนอกกับลูกค้าที่อยากจะฝากเด็กทางเราเลี้ยง
อ๋อ
ค่ะถ้าส่วนพาไปพักที่นี่ก็มีพ่อแม่คอยดูแลจะฟรีนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อคือสำหรับแขกที่พักที่นี่ก็คือฟรีนะคะ นี่เป็น locker room อืม
เป็นล็อกเกอร์แล้วก็ชั้นวางค่ะเราวันธรรมดาเราเปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวๆจะเปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ค่ะ เก้าโมง โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะตกแต่งแบบเป็นพายนะคะ แล้วก็เรือ นี่ก็จะมีเป็นที่เล่นนะคะ ที่นั่งเล่นทำกิจกรรมมี Kids Club activity ตามนี้เลยหกสิบบาท ซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย
สวัสดี
เฮ้ยค่ะ เดี๋ยวต้องไปฝากรองเท้าก่อน ต้องมาฝากรองเท้าที่ locker room กับรองเท้าก่อนนะคะ Kids Club นะคะ เราจะเข้าไปแล้ว
จริงๆ Kids Club เราเล่นในเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะ ในตอนเย็นเราไปว่ายน้ำกันก่อนค่ะ แต่อันเนี้ยจะมารีวิวให้ดูว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
นี่น้องอันกำลังทำกิจกรรมระบายสี ระบายสีกระเป๋า
ตรงนั้นสนุกมากเลย มันหนีบยาก
หนีบทีละอันค่ะ
สตรอเบอรี่
เทนิดเดียวนะลูกเทลองก่อน
กิจกรรมตรงนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆ staff มาคอยดูแลด้วยค่ะ พี่ๆที่นี่เขาใจดีแล้วก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะ
อืมถ่ายรูปหน่อย เข้ามาข้างในนี้นะคะ ก็มีสไลเดอร์แล้วก็ที่ปีนใหญ่กว่าที่คิด <laughs> มีแทมโพลีนด้วย
ตรงนั้นไม่ลงยากลงยาก
เขาลงกันอย่างนี้เหรอ ระวังโดนน้อง มันก็กว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย
เป็นโซนด้านล่างนะคะ เออก็มาถ่ายรีวิวภาพรวมๆของกิจกรรมตรงนี้ให้ดูกันค่ะ มีด่านหลายด่านเลยนะคะ เด็กๆต้องสนุกมากๆเลยค่ะ
เจ็บไหมเนี่ย ของเล่นข้างในใหญ่มากค่ะ ยิงลูกบอล เขาจะมีผลงานของเด็กๆโชว์ไว้ด้วยนะคะ น่ารัก แล้วตอนนี้เขาจะเป็นเล่น role play นะคะ แบบว่าขายของ น่ารักน่ารัก อันนี้เขามีสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ นั่งรอทำสปาได้ Special Offer นะคะ ก็คือสำหรับเด็กเล่นหนึ่งชั่วโมง พร้อมนวดเท้าผู้ใหญ่ครึ่งชั่วโมง แปดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้านวดหนึ่งชั่วโมงก็จะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ระยะเวลาก็ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง หกโมงเย็นเลย
ต่อด้านนอกกันค่ะ
มีที่หมุนไข่นะคะ แล้วก็มีขนมขาย snack ตอนนี้จะเป็น Kids Club Mini Room อ๋อ มองไม่เห็น น่าจะเป็นของแบบเด็ก toddler นะคะ ที่นี่จะเหมาะสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปีค่ะ แอบแอบส่องเข้าไป
นี่มันยังมีบ้านบอลไว้อยู่นะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านบอลเล็กๆ แอบส่องเข้าไป
ได้
ตอนนี้ถ้าลงไปจะเป็น Infinity Pool นี่ก็จะเป็นสวนสวนน้ำเด็ก ตรงนี้เป็น Infinity Pool นะคะ ตอนตอนช่วงเย็นก็จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตก สวยมาก อันนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลย ว้าว เลิศอะ
แพ้เป็นยังไง
นี่
อะไร
ตรงนี้เรามี Happy Hour อยู่ที่หน้า Kids Club ด้วยนะคะ จะมีช่วงมีสองเวลาก็คือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง แล้วก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น หนึ่งแถมหนึ่ง มีขนม
กินไอติมป่ะ
Tuna melt toasty honey ham cheese toast
นู่นทางโน้นเดินไปหาแม่เดินไปหาติม
อันนี้เป็น lemon thyme honey cake
โอ้นี่ไหมคุกกี้ไหมลูก ช็อกโกแลตไง
แล้วก็ช็อกโกแลตชิพ มีไอศครีมด้วย
ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่
ไอศครีมมี ราสเบอร์รี่ซอเบต์
เอาอันนี้แม่
sweet chocolate ได้เดี๋ยวบอกพี่เขา cookie and cream น้องอันเอาอะไร
ไม่รู้ถามเขาเดินลูกกี่บาทอ่ะ
เอาราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่
ราสเบอร์รี่ซอเบต์
ใส่ใส่นู่นกับใส่ ร้อย
มี
ประมาณร้อยสามสิบบาทครับ ลูกละร้อยสามสิบ
เอาราสเบอร์รี่
แล้วถ้าใส่นั่นน่ะ ใส่โคนร้อยหกสิบห้า ใส่คนละ
คนร้อยหกห้าถ้วยร้อยสามสิบ
เอาถ้วย
เอาถ้วยนะ
ถ้วย
โอเค
ไหม อันนี้หนูกินอะไรนะ ราสเบอร์รี่ซอเบต์
ราสเบอร์รี่เฉยไม่มีสตรอเบอรี่
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นคิวขับเด็กโตนะคะ แล้วตรงนี้คือคลิปกับเด็กเล็กเป็นเบบี
เอาเอา กินน้ำกัน
แล้วเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เราจะมาเล่นสวนน้ำนี้นะคะ
ลงมาเล่นน้ำกันแล้วค่ะ ตรงนี้จริงๆเหมาะกับเด็กเล็กๆมากกว่านะคะ มีสไลเดอร์เล็กๆหนึ่งอันค่ะ สีชมพู การเล่นสไลเดอร์ตรงนี้นะคะ แนะนำให้มีผู้ปกครองดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าไม่มีlifeguard อยู่ข้างสระค่ะ ช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยนะคะ เด็กโตหรือว่าเด็กที่มีผู้ใหญ่ดูแลหรือมีห่วงยางชูชีพนะคะ เออก็แนะนำมาเล่นที่ Infinity Pool ก็ได้นะคะ ในช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกคือวิวดีมากๆ สวยมากเลยค่ะสระนี้ก็จะลึกนิดนึงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นห้านะคะ จะเป็น ที ทรี Spa แล้วก็ฟิตเนสอยู่ทางซ้าย ว้าว โอ้ เครื่องดีอยู่นะ มีลูกวิ่งนะคะ สามลูก เครื่องเบสจักรยาน เครื่องครบครันอยู่ เครื่องดีเลย เลิศ ตอนนี้เราก็เดินมาทานข้าวมื้อเย็นกันนะคะ จริงๆเขาจะมีโซน outdoor แล้วก็ indoor ค่ะ แต่ว่าเราอาบน้ำแล้วแล้วก็ร้อนนะคะ ก็เลยมากินที่ข้างในดีกว่าค่ะ โซนนี้จะเป็นโซน Lobby ที่เป็นเหมือนกับ co-working space นะคะ อยู่ด้านขวาของ Lobby ค่ะ บรรยากาศชิลมากเลย จะมานั่งแบบ meeting เล็กๆก็ได้นะ หรือจะมานั่งอ่านหนังสือที่นี่ก็ได้ค่ะ ที่เราจะไปทานอาหารเย็นนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ The Collective ค่ะ ซึ่งก็จะเป็น เอ่อ ไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าด้วยนะคะ ว้าว นี่ก็จะเป็นไลน์บุฟเฟ่ตอนเช้าที่เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะมากินข้าวที่นี่นะคะ ด้านหน้าของ Collective นะคะ เมื่อกี้เรามองจากมุมด้านบนไปแล้ว หลังจากที่เขารีโนเวทใหม่ก็รู้สึกว่าที่นั่งมันน่ารักขึ้นเยอะเลยอะ ก็จะมีของแบบเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ ชอบความลายเก้าอี้โซฟา
ร้านอาหารตอนเย็นนะคะ ก็จะรับทั้งคนภายนอกโรงแรมนะคะ แล้วก็ผู้ที่พักในโรงแรมด้วยค่ะ
ของน้องอันได้คาโบนาร่าฟรีหนึ่งจานนะคะ เพราะว่าพักที่นี่ค่ะ อันนี้คือโหลดชีสฟรายค่ะ ชีสเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ smoked salmon salad ว้าว ไม่ได้ยืด มันไม่ยืดแต่มันชีสแบบเต็มๆจนๆ นี่เราสั่งพิซซ่ามานะคะ เป็นพิซซ่า half Hawaiian กับทรัฟเฟิลนะคะ สั่งแบบ half half แล้วก็ถาดหนึ่งก็จะมีแปดชิ้นนะคะ
พิซซ่าที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ นี่คือยังติดใจรู้สึกว่าอยากจะกลับไปไปกินอีกนะคะ
แป้ง
แป้งเขาจะเป็นลักษณะแบบนุ่มๆหนึบๆนะคะ
ยืด โอ้ว้าว
หน้าไหลแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ ว้าว หน้าไหลอย่างเดียว
steak tenderloin นะคะ ชิ้น
หน้าฮะ
เล็กกว่าที่คิดนิดนึง แต่ก็ดูน่ากิน สั่งมากับซอสพริกไทยดำนะคะ
ต้องระวังกว่านี้ อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ medium ว้าว โอ้
มีเดียม
steak ก็คือนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ พอเราทานกันเสร็จแล้วเราก็เลยเดินออกมาที่โซน outdoor กันนะคะ
นี่เขาเป็นที่อบพิซซ่านะคะ พิซซ่าเตาถ่าน บอกพิซซ่าที่นี่อร่อยมาก โอ้ ส่วนตรงนี้จะเป็นลายของ Smoke House นะคะ บาร์บีคิว Smoke House จะเป็นของบาร์ นี่เรากำลังเดินออกมาข้างนอกกัน นี่ก็มีไอศครีมด้วย แล้วถ้าเดินออกนอกโรงแรมมาทางซ้ายค่ะ จะเป็นป้ายข้างหน้าร้าน Collective นี่ก็จะเป็นถนนของพัทยานะคะ ยามค่ำคืน เลี้ยวออกจากโรงแรมมาทางซ้าย มีเซเว่นอยู่ แล้วมีคนมานั่งริมชายหาดเยอะเหมือนกันนะ
บรรยากาศยามเช้านะคะ ก็จะมีคนมาที่ชายหาดตั้งแต่เช้าๆเลยค่ะ มีคนมาวิ่งนะคะ
สำหรับร้านอาหาร The Collective ก็จะเปิดช่วงกลางวันแล้วก็เย็นนะคะ ตอนเช้าปิดอยู่ โอเค ที่ The Collective นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนอาหารเช้า เมื่อกี้โซนด้านนอก จริงๆเขาจะก็เปิดนะคะสำหรับทานอาหารเช้า แต่ว่าสำหรับ Smoke House กับ Beer and Wine Cocktail แล้วก็พิซซ่ายังไม่เปิด เปิด สิบเอ็ดโมง เมื่อกี้พูดผิดนะคะ เป็นลายบุฟเฟ่ต์ อันนี้ก็ลายขนมปังแล้วก็ กาแฟ ที่นี่เขามีโซนของเด็กๆด้วย มีผลไม้เป็นแตงโมส้มแล้วก็ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดผัก ก็แพนเค้ก ฮอทดอกนะคะ มัฟฟิน แล้วก็ โดนัทนะคะ มีจุดสำหรับกดกาแฟหลายเครื่องอยู่นะคะ ก็เป็น station ของไส้กรอก เห็ดนะคะ เมนู ก็มีไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมู แพนเค้ก วาฟเฟิล นี่ก็แกงกะหรี่ไก่ นี่ไม่ได้เปิด มีขนมปังปิ้ง สำหรับ station ไข่นะคะ เราจะมีเมนูตามนี้เลย แล้วก็จะแจ้งเบอร์โต๊ะนะคะ มีไข่ต้มด้วย มีทาโก้ไข่ ชอบที่นี่ตรงที่มีเมนูไข่ขาวนะคะ เนื้อเป็น station ของสลัด สลัดผลไม้ ติดโซนโยเกิร์ต โซนโยเกิร์ต โซนผลไม้นะคะ เนื้อเป็นผลไม้เชื่อมทั้งหลาย ก็มี เป็น มัฟฟิน ราสเบอร์รี่ ช็อกโกแลต แตงโมช็อกโกแลต ขนมปัง pastry ทั้งหลาย ตรงนี้เป็นกับข้าวค่ะ มีผัดปลาสามรส ไก่ผัดซอสมะขาม ผัดเทมเป้ อ๋อ นี่ก็สลัด ผัก มีแฮมชีสนะคะ แล้วมีของดองทั้งหลาย สำหรับอาหารไทยมีอีกจุดหนึ่งนี่เป็นแกงเขียวหวานกุ้ง ผัดข้าวผัดกุ้งนะคะ แล้วก็ข้าวสวย นี่จุดชงกาแฟอีกหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวมีอาหารเกาหลีแล้วก็อาหารอินเดียอยู่ตรงนี้ค่ะ มีมีน้ำ healthy drink ด้วยนะคะ ห้าเมนู มีเป็นข้าวต้มแล้วก็โจ๊กนะคะ มีติ่มซำ แล้วก็มีสุกี้ วันนี้เป็นสุกี้ นี่ก็เป็นโซนคอนเฟลกแล้วก็นม
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็หลังจากที่รีโนเวทเอ้ยก็รู้สึกว่าที่พักแล้วก็ facility ทั้งหลายก็เหมาะกับเด็กๆดีนะคะ แล้วก็สำหรับที่เคยมีข่าวว่าไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าคนเยอะมากๆนะคะ เอ้ยคิดว่าก็อาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงนะคะ ที่จะมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆ ถ้าหากช่วงที่พักเป็นช่วงที่มีผู้ใช้บริการเยอะนะคะ เอ้ยก็มองว่าเลือกเวลาสักประมาณแปดโมงมากินข้าวก็กำลังดีนะคะ พอกินข้าวเสร็จเร็วก็มีเวลาไปเล่น Kids Club ต่อด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอื้อยชวนกินชวนเที่ยวด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปจากเอื้อยชวนกินชวนเที่ยวนะคะ